โอ้ยถาดใหญ่คือเก่า ถาดมาเริ่มเทิมเลย ส้มตำกุ้งลวก สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคน ยายเพ็ญได้ส้มตำกุ้งลวก แล้วก็ลวกผักกันจองขนมจีนเนาะค่ะเนาะ ถาดใหญ่มาก มาเด้อค่ะเด้อ เพิ่งตื่นใหม่ <laughs> ยายเพ็ญนอนเว้นมื้อนี้ทุกคน เพิ่งตื่นเนาะค่ะเนาะเลยหาอหย่างที่มันเฮ็ดให้มันซื่นมันสวงค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เนี่ย จัดเลย กุ้งจะตัวใหญ่ๆเลย มาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ทุกคนหน้าก็สิเป็นบวมๆเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้ ซื่นอีหยังเลย เป็นสี วินวินก็เลยนอนค่ะทุกคนก็นอนก็เลยหลับยาวเลย เนี่ยตื่นขึ้นบรรยากาศ ไม่มีแดดแต่ว่าร้อนมาก ทุกคนร้อนอบเอาเลย ฝนบ่มาหลายมื้อแล้ว ยายเพ็ญใส่ถึงมือถึงช้อนแล้วก่อนเนาะขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ คุณทิมพุ่นอยู่พุ่น มื้อนี้ก็ไป ช้อปปิ้งไปซื้อของ กลับมาเป็นวินวินก็เลยนอนเนาะค่ะเนาะ พาคุณทิมไปซื้อกับข้าวกับน้ำอยู่โลตัส เข้ากันมาก บ่มีผักสดเลย บักแข้งก็บ่ได้ไปเก็บ ที่จริงบักแข้งหลายอยู่เด้ ใส่บักกอกสองหน่วย เป็นวินวิน มันแปลกๆมันสิเข้า50แล้วเนาะทุกคนเนาะ ร่างกายมันก็บ่คือเก่าปานใดล่ะ อีก2 ปี อีก2 ปีแล้วก็บ่กี่เดือนยายเพ็ญก็สิ50เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้กำลังสิก้าวไปหา48 ร่างกาย ก็ส่ำบ้านเช่า คือจั่งเขาว่าเนาะค่ะเนาะ ส่ำบ้านเช่าเลยนี่ร่างกายเฮาน่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวผักกันจองมาสามมัด ลวกหมดเลย เข้ากัน ส้มตำ เผ็ดพอดี เผ็ดพอดีเลย ไปหลังบ้านถ่าพ่ออยู่พุ้นไป ไป เออ ไปพุ้นละ สุดท้ายก็ไป ไปถ่าพ่ออยู่พุ้นหลังบ้าน ลางเทื่อก็ฮู้จักความ <laughs> โอ้ย เมื่อคืน ทุกคนลืมเว้าสู่ฟัง บ่ได้นอน กำลังสิปิดบ้าน กำลังสิปิดบ้าน นอนเนาะค่ะเนาะ โกโก้โซดา เฮา หลังจากที่ยายเพ็ญไหว้พระอิหยังเรียบร้อย เฮาแบบเอาจริงเอาจัง ยายเพ็ญกับฟ้าวลงมา คุณติ้มกับฟ้าวลงมา คันเห่าแบบนี้คือมันผิดปกติ ฮู้เลยอะ ว่าเขาพ้ออีหยังจักอย่างหนึ่ง แนวที่ย่านบ่เป็นหยังเด้ ย่านเขาพ้องูนั่นล่ะ ฟ้าวลงมาย่านงูเห่าเป่าตาหมา ตอดหมาย่านไปจังซี่ค่ะทุกคนค่ะย่านเป็นงูเห่า ทุกคนลงมา งูเห่าอีหลี ตัวใหญ่มาก โกโก้กับโซดาน่ะกัด ช่วงท่อน ข้างหลังเนาะค่ะเนาะไปหาไปปลายเนี่ยแหละสะบัดมันขาดไปแล้ว ที่นี่ได้รับบาดเจ็บเขาก็เลยไปบ่เป็นไหม หมากับจ้องเนาะโกโก้กับสิกัดโซดากับสิกัดเอ้ยทุกคนโชว์หัวขึ้น อย่างไงเลย แพ้แม่เบี้ยเออใหญ่มาก ยายเพ็ญกับคุณทิมกับ กำลังสิย่างไปโกโซดาเอาอีกสะบัดอีก ตายอ่อนซ้อนทุกคน ตายอ่อนซ้อน งูเห่า กูทิมก็เลยเอาหมาเนาะค่ะเนาะไปล้างหน้าล้างตาย่านมันเป่าตา อีกแล้ว ตัวนี้ตัวที่หาแล้วของปีนี้ตั้งแต่ปีใหม่มางูเห่านะ เฉพาะงูเห่า ตัวที่หาแล้ว ตื่นเต้นมากคือ <laughs> มันใหญ่อีเรียกค่ะทุกคนยิ่งมันโชว์ หัวขึ้นอันนี้เนาะมันแผ่เบี้ยเนาะมันใหญ่ ใหญ่แห้ง แล้วก็ห่วงหมา ยายเพ็ญก็ห่วงหมา ฝ้าวลงมาเลย กับท่านดอก โกโซดาจัดการเนาะค่ะเนาะ สวงเลย ยิ่งช่วงนี้มันเป็นหนา ไฮหนาหน้า มันบ่มีหม่องอยู่แหมบ้านยายเพ็ญน่ะมันสูงมันเป็น พื้นที่สูงเนาะค่ะเนาะ หลายๆหม่องก็สิเป็นทุ่งนาหว่านข้าวหว่านน้ำมันหมดแล้วล่ะมันบ่มีหม่องอยู่มันก็มาหาอยู่หม่องสูงๆ ใหญ่มาก ตื่นเต้นคักเลยเมื่อคืนนี่ ตื่นเต้นตื่นเต้น ที่ว่างูสิตอดมา <laughs> ที่ตื่นเต้นเนาะบ่ย่านมาแต่ของสิถูกตอดเด้ เพราะว่าฮู้อยู่ว่า ถ้าเขาพ้องูนี่ เขาสิบ่ออก ไกล จาก งู เลย
Talk about you leave me alone. You don't need help.
โกโก้ไปหาพ่อไปกิน
I want to be video.
No.
Coco, say I want to be video.
Maybe I talking about her. And she here I talking about they see snake last night.
Uh-huh. Oh,
Big snake เนาะอันนี้เนาะ
yes. Man, one met easy.
Yeah.
Yeah.
ประมาณเม็ด หนึ่ง ได้
Go lay down. Go lay down.
อย่ามาใกล้แม่เลยฮ้อนเนาะคุณทีม
Talk about it.
อยู่ฮ้อนอ่ะเนาะ
Yes.
อืม หาอย่ามาใกล้แม่ไหมล่ะหาโตแล้วปีนี้ เฉพาะงูเห่าเนาะค่ะเนาะงูอื่นบ่นับ <laughs> งูอื่นก็มีได้ทุกคน <laughs> ที่เขาซอยบ่ทันน่ะก็ตาย ว่าแต่โกโก้โซดาเห็นนี่ เขาบ่ได้ย่านเลยเลยว่าสิเป็นงูหยังบ่ย่านเลย จับสะบัดสะบัดอะโอ้โห ขาดเครื่องเลยทุกคน แบบ มันฮ้อนเนาะค่ะเนาะ อากาศมันฮ้อน งูเห่ามันก็ออกมา ระมัดระวังเด้อค่ะเด้อ ยายเพ็ญนี่ หลังบ้านนี่ ถ้าบ่มีคนอยู่คือปิดเลยเด้อ ปิดประตูไว้ เพราะว่า มันติดกันกับ จังซี่เนาะค่ะเนาะจังซี่ เนี่ยไปเห็นงูอยู่หม่องไหนอยู่ปูนหน้าบ้าน อยู่หม่องปูนเลยเด้บ่แม่นอยู่ในหญ้าซ้ำทุกคนค่ะ ขึ้นมาปูนแล้ว ทุกคนคิดเบิ่งเอา เนี่ย หน้าบ้านตรงนั้นน่ะ ปูนน่ะ บ่ได้อยู่นำหญ้าเลย ช่วงที่เห็นน่ะ ช่วงที่โกโก้โซดากัดสะบัดเนาะค่ะเนาะ ครัวมันยังติดจังซี่ ปิดป่าหญ้า นี่ขนาด หญ้าคุณทิมตัดสั้นแล้วนะ คุณทิมตัดสั้น หญ้าบ่ได้ยาวเลย อร่อยจริงๆ เข้ากัน ซื่นทุกคน เดี๋ยวเป็นซื่นแล้ว ตื่นแล้ว <laughs> เนาะกันเนาะ ตื่นแล้ว อร่อยจริงๆ มาทักมาทายเลยค่ะเด้อ กับบรรยากาศฮ้อนอบอ้าว มื้อวานนี่ฮ้อนจนทุ่มหนึ่งเลย ข้าวก็เกิดบ่ดี หลายคนหว่านใหม่ ปาด แซ่บ โอ้ คลิปยาวเลยทุกคน จะเป็นมาทักมาทายเนาะ เนาะค่ะเนาะ กับบรรยากาศนี่แหละค่ะ แดดไม่มีแต่ว่าร้อนมากๆ ฝนก็ไม่มี กับเมนูนี่เลย <laughs> ซื่นพอดีเนาะค่ะเนาะ <laughs> หลังจากที่นอนตื่นใหม่ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ